เออไปถึงที่ว่าหอมบุญแต่ละจุดนะครับ หอมบุญแต่ละจุดนะครับเพื่อทำความเข้าใจให้กับศรัทธานะครับเนาะ แต่ละจุดนะครับจุดที่หนึ่งนะครับเนาะก็คือต้นบุญที่เราจะถวายเป็นทานนะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับที่ ฮุบเหมียนครูบานะครับแล้วก็ต้นบุญ พระธาตุนะครับที่เราที่แจงพระธาตุนะครับที่เราเอาฮูปเหมียนครูบาไว้วางไว้ตามจุด ต่างๆเหล่านั้นนะครับที่แจ้งนะครับแล้วก็มีบุญของห่มผ้าห่มพระธาตุนะครับ อันนี้ก็ขอ ทำความเข้าใจและกับประชาสัมพันธ์ให้ศรัทธาได้เดินทางที่ถูกต้องนะครับเดินการทำบุญที่ถูกต้องนะครับหลังจากนั้นนะครับไม่แรงนะครับช่วงแรง ครับเราก็จะมีการแห่นะครับเนาะเราก็จะมีการแห่ ผ้าห่มพระธาตุนะครับแล้วก็แห่หกเหรียญครูบา
ใช่ใช่ใช่
นะครับจ้อตุง
ใช่ใช่ใช
แวดวิหารนะครับที่อาจจะเป็น
่ ว้าว
มองเห็นแล้ว